อุ้ยตัวใหญ่เบิ่มจ้ะทุกคนตัวใหญ่เบิ่มโอ้ ติดหนวด
ตา
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ วันนี้ลุงบ่าวสาวปูพาทุกคนมาวางอวนตักกุ้งตอนน้ำลงวางกันตอนใกล้สว่างแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้าได้แล้วนะคะทุกคนแต่ยังมืดอยู่เลยนะ ไปตามลุงบ่าวไปตักกุ้งกันจ้าได้แล้วนะนู่นๆๆได้แล้วจ้า
ดีครับ
ไปจ้า <laughs> อุ้ยอีกจ้าอุ้ยได้แล้วนะ กุ้งกุลาตัวแรก <laughs> วางน้ำลงใบไม้เยอะอุ้ยอุ้ยมันดีดออกไปแล้วจ้ะนู่นนู่นนู่นอุ้ยมันไปแล้วนะ ดีดแรงจัง ปูมาไม่เอาอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยกุลาตัวใหญ่จ้ะ อุ้ยกุ้งจ้ะกุ้งจ้ะ ได้แล้วนะ อุ้ยนั่นนั่น อุ้ยได้แล้วจ้า อุ้ยกุ้งอีกจ้ะกุ้งจ้ะ กุ้งขาวจ้า โอ้ยอีกตัวอีกตัว นั่นนั่นนั่นโอ้ได้นะคะ นี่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 โอ้โหตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ นั่นนั่นกุ้งที่มือพี่อุ้ย ได้จ้ะ อุ้ยดีดไปอุ้ยนั่นได้จ้ะ อุ้ยตัวใหญ่จ้าตัวใหญ่ ได้นะ ปลาทรายจ้ะทุกคนปลาทราย ได้ปลาทรายด้วยนะ ได้ปลาทรายด้วยจ้ะ ใส่ถังเลยลุง
เปิดอ้วนเลย
นั่นนั่น อุ้ยกุ้งกุลาจ้ะ อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้งได้จ้ะได้จ้ะกุ้งขาวอุ้ยกุ้งดีด ถูกเท้าสาวปูเลยนะ อุ้ยตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ กุ้งไรลุงอุ้ยกุ้งกุลาตัวใหญ่ใช่ไหมลุง นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ได้ได้ได้ ฝนเริ่มมาแล้วนะ ได้ปลาทรายจ้ะทุกคน ตะกี้ถ่ายให้ดูไม่ได้นะฝนตกหนักเกิน <laughs> ตกตั้งแต่มืดจนสว่างนี่จ้ะอ๋อ ลืมเอาถังให้ลุงบ่าว อุ้ยอุ้ยกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่อุ้ยได้จะได้ได้ กุ้งกุลาจะกุ้งกุลา <laughs> ลุงบ่าวไม่รู้ว่ากุ้งมันอยู่ด้านไหนตักผิดด้าน
ได้แล้ว
อุ้ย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  กุ้งขาวจะกุ้งขาว อุ้ยกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่
ไม่ตัวใหญ่
เฮ้ยนี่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  กุ้งกุลากุ้งกุลาได้ โอ้ยได้จ้ะ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เบิ่มจ้ะทุกคนตัวใหญ่เบิ่ม โอ้ ติดหนวด
ตา ตอนนี้ไปก่อน ตาอยู่ มุนอะไรโลไป
ปลาทราย ปลาทรายอีกจ้ะ ได้ปลาทรายอีกจ้ะ น้ำยังลงอยู่เนาะ ลงเนาะ ปลายังลง กุ้งยังลง อุ้ย ลมแรงมาก ฝนตกลมแรง นี่จ้ะทุกคน นี่คือผลงานการตักกุ้งของลุงบ่าวกับสาวปูตอนน้ำลงนะคะ ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาทรายไซส์สวยๆ นะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ตัวนี้ใหญ่มากจ้ะ